เคยได้ยินไหมคำว่าการบริหารจัดการเงินลึกลงไปแล้ว คือการบริหารจัดการอารมณ์เฮ้ยนายซื้อเสื้อมาใหม่อีกแล้วเหรอ ตัดสินใจซื้อเพราะอยากได้จริง ๆ หรือแค่เพราะซื้อเพราะอารมณ์ก็คิดดูแล้วน่าจะเป็นเพราะอารมณ์นะ เพราะช่วงนี้เครียดๆแต่จริงๆก็ไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นนะนายซื้อเพราะอารมณ์แล้วล่ะ การบริหารจัดการเงินลึกลงไปแล้ว คือการบริหารจัดการอารมณ์ เพราะการใช้เงินไม่ได้เกี่ยวข้องแค่กับตัวเลขในบัญชี แต่เกี่ยวกับความรู้สึกและความคิดที่อยู่ข้างใน หลายครั้งที่เราซื้อของหรือใช้เงินเพราะอารมณ์ เช่นอยากได้อะไรเพื่อทำให้เรารู้สึกดีขึ้น หรือลดความเครียดได้ชั่วคราว การตัดสินใจในเรื่องของการเงินจึงมักจะเกี่ยวข้องกับอารมณ์มากกว่าที่เราคิด ถ้าเราควบคุมอารมณ์ได้ เช่นเมื่อเจอสถานการณ์ที่ทำให้เราเครียดหรือกังวล เราก็จะไม่รีบใช้เงินเพื่อบรรเทาอารมณ์นั้น และเมื่อรู้ตัวว่าความต้องการในการใช้เงินเกิดจากอารมณ์มากกว่าความจำเป็น เราจะสามารถเลือกได้อย่างมีเหตุผลมากขึ้น นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไม การจัดการเงินจึงต้องเริ่มจากการทำความเข้าใจ และบริหารจัดการอารมณ์ของตัวเองเป็นอันดับแรก เพราะหากเราควบคุมอารมณ์ได้